ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ โยตามเหรอ
เป็นผู้ใหญ่ในวงการที่บอกว่าใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับต้องหลงรักคุณพ่อท่านนี้ที่สำคัญนะไม่ว่าจะเจอมาเก็เป็น10 20 ปีแล้วเนี่ย
อืม
ท่านอารมณ์ดีน่ารักตลอดเวลาครับและปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อดูดีดูสดใสมากยิ่งขึ้นพ่อรองสวัสดีครับ
หวัดดีลูกหวัดดีลูก
สวัสดีค่
ผมพูดเกินไปหรื
หวัดดี
ะ
อเปล่าพ่อ
ดีแล้วลูกดีแล้ว
<laughs> สดใสจริง
<laughs> เนี่ยพ่ออารมณ์ดีพ่อดูดีผิวเผาดีแล้วยังหัวเราะตลอดเวลา
ฮะ อ่าฮะ
อืม
ก็ไม่รู้อ่ะพ่อมีความตัวเองนะมีความรู้สึกนะว่าเวลาไปเจอเพื่อนน่ะเลี้ยงรุ่น
อืม อืม
ค่ะ
พวกเรียนมัธยมอ่ะเราก็นั่งมองมันเอ๊ะนี่พ่อมันหรือตัวมัน
โอ้ <chuckles>
ทำไมมันแก่นะ
ไปไกลแล้วอืม
เราก็ คือบางคนเขาเครียดอ่ะ
อืม
ค่ะ
พ่อรองเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่เอาความเครียดมาใส่ตัว
ครับผม
อื
มองอะไรเป็นเรื่องสนุกหมด
ม
อืม
ค่ะ
เราเครียดเราก็เครียดเราคนเดียวแล้วเครียดแป๊บเดียว
อืม
ครับ
สมมติเราออกจากบ้านเนี่ยเรามีอะไรเครียดแวบขึ้นมาเนี่ยพอถึงกองถ่ายปั๊บจอดรถปังเดินลงไปฉันเป็นอีกคนแล้ว
อ
อา
ฉันอยู่สนานจบ
ื ม อ้าวแต่นี่ไงเบนซ์เราอยู่ใกล้อ่ะเอาแค่มาอยู่ใกล้แบบหลังเวทีหลังรายการอย่างเงี้ยก็ยังยิ้มได้ตลอด
เครียดก็หายเร็ว ค่ะ
เออใช่
ใช่ คือหนูเจอพ่อ 20 ปีที่แล้วอะ พ่อก็เป็นอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ว่าจะอย่างที่พ่อพูดจริงนะ ไม่ว่าช่วงไหนที่พ่อจะดูเหมือนว่าเราอะเห็นว่าแกจะเครียด
ใช่
อืม
แต่ตัวแกอะไม่เครียด
โอ้โห
อืม
รู้ไหมแล้วลูกบางวันเนี่ยนะ พ่อเนี่ยที่พ่อมาวุ่นวายอยู่กันเนี่ยน้ำมันกัญชงชาหน้าเนี่ยทรมานที่สุดรู้ไหม
ทรมานอะไรอะ
อยู่ลูกนอนอยู่นี่นะนิ้วเท้าขึ้นมาขี่กัน
อ้าว
นี่ขี่แล้วปวดทรมานมากเลย
อุ๊ย
เนี่ยนอนไม่หลับ
โอ
เชื่อ
๊ยมี
อืม
ไหมนอนไม่หลับและเช้าต้องไปถ่ายละครโอ้โหตอนนั้นเครียด
ปัญหาอืม น่ะ
มากๆเลยแล้ว
อืม
เราก็เป็นคนที่ว่าห่วงเมีย
ครับ
ค่ะ
ถึงเขาจะจากไปแล้วก็กลัวเขาหิว
อืม
ค่ะ
เช้าก็ต้องไปใส่บาตรให้เขา
ตื่นใส่ ค่ะ
อ๋อ
ไปใส่บาตรก็เดินมา
เอาแล้วเจ็บอืม
เงี้ยเดินมาเงี้ยแล้วก็ไปยืนเช้าพวกสวด้วยกัน
เออ
ครับ
เขาเห็นเข้าลองเป็นไรเราก็เล่าให้เขาฟังว่าอยู่ๆนิ้วมันขึ้นมาขี่
อา
อืม
เขาบอกเฮ้ยมันมีน้ำมันกัญชงเว้ย
อืม
เออ
น้ำมันกัญชงชาหน้า เราก็บอกน้ำมันกัญชงเฮ้ยไม่เอาแพงไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่แพงไม่แพงเดี๋ยวเราเอามาให้
อืม
แล้วก็เอามาก็เอามาเราก็วางไว้ไม่สนใจ
อืม ค่ะ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนิ้วไม่ขี่แล้ว
อา
นอนอยู่ เบนเอ้ยมันเมื่อยลูกมันเมื่อยแบบมันเมื่อยข้างในอ่ะ
อืม ครับผมเข้าไปถึงกระดูกใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
ใช่มันนวดยังไงมันก็ไม่หายมันเมื่อย
อา
อืม
ทำยังไงดีว่าปวดทรมานมากเช้าฉันก็ต้องขับรถไปเมืองกาญอีกโอ้
ค่ะ โอ้โฮ
อืม
นึกได้มีน้ำมันกัญชงชาหน้า
ค่ะ
เทใส่มือหยดเนี่ยเหยาะใส่มือเนี่ยโอ้ใช้ง่ายมากนี่เนี่ย
ค่ะ เหยาะๆอา
อ๋อแค่หยอกแค่นี้
แล้วไม่ต้องนี่ทาไปนะเนี่ยทาไปไม่ต้องไปนวดกันนะ
คือทาไม่เฉยเหรอพ่อ
ทาเฉยๆทาไปเนี่ยเขาจะซึมไปครับเป็นน้ำมันนาโนไงมันจะ
ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรเลยอ๋อแค่ทาไป ให้สัมผัสผิวหนัง อืม
ค่ะ
ซึมเข้าไปเลยเรียบร้อยหมดเลย
ครับ
ค่ะ
เนี่ยทิ้งไปสักประมาณตั้งนาทีกว่าๆมั้งเอ้ยหาย
ดีขึ้น
หลับดีมันก็ดีขึ้น
อืม
มันคลาย
อ่ะ
มันคลายอืมๆ
ดีขึ้นพอมันคลายปั๊บเราก็หลับได้โ
อืม
อืม
อ้โหเนี่ยและตั้งแต่มีเข้ามาเนี่ยนะบางวันคอเนี่ยนะ ว่าสมมติเรียกพ่อนะ
ครับ
พ่อรองหา
อ๋อ
โอ๊ยตายต้องไปทั้งคอเลย
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ใช้เขาเนี่ย
หันได้โอ
หันได้แล้วแต่มันก็ยังหันไม่ได้อย่างเมื่อก่อน
้
อ่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
เข้าใจพ่อรองอะไรอย่างนี้เหมาะกับใครอายุเท่าไหร่
ทุกเพศทุกวัย
โอ้
แต่เฉพาะสวควรมีติดตัวไว้
ชอบคำว่าสวของพ่อเนี่ย
นะสวต้องติดโอ้แม่หนูนี่ไม่ได้เลยนะ ติดกระเป๋าตลอด
นี่บอกแม่ใช้บอกแม่ใช้บอกพ่อรองให้บอกให้ใช้
โอ้
นี่แค่กลิ่นนะเปิดขึ้นมาเนี่ยกลิ่นมันเย็นชื่นใจ
เออกลิ่นแบงค์กลิ่นเป็นไง
กลิ่นดีกลิ่นไม่สวนะจ๊ะ
ใช่กลิ่นเขาโอ
อ่ะ มาบางคนกลัวกลิ่นสวเนาะเปิดมาทีเนี่ยในรถนี่มองหน้าเลยนะโอ๊ย
้
เออ
แก่แน่ๆ
ใช่ใช่เพราะ
อันนี้
<laughs>
เขาเนี่ย
ไม่สวพูดเลยจริงๆถ้าเพราะฉะนั้นเด็กใช้ได้ไม่ต้องอาย
นี่ และ สารสกัดของเขานะ
เออ
มีทั้งสารสกัดจากเมล็ดกัญชง
ครับ
อืม
จากเลือดมังกรจากเปปเปอร์มินต์นะเนี่ย
ค่ะ แอบใช้มั่ง
โอ้โห
งั้น
มันบำรุงผิวเลยนะใช้ผิวพรรณยูคาลิปตัสเนี่ยโอ้โหสารพัดอย่าง
พอลองอย่างนี้เดี๋ยวผมขอ list ความเจ็บปวดของคนหน่อยแล้วพ่อบอกว่าเจ้าน้ำมันกัญชงตัวเนี้ยโจชาน่าเนี่ยมันช่วยได้ไหม
อืม ค่ะ
ปวดเมื่อยนิ้วล็อกช่วยได้ไหม
อ๋อนิ้วล็อกนี่สบายโอ้โห
อ่ะ
โอ้
เมารถปวดเส้น
สบายเลย
ได้สบายพอเขามีในกลิ่นนี้เนี่ยปะโทคุณจะเป็นลมแต่จะวูบแบบ
อืม
พอลอง
เออ
หาย
เอาหนักกว่านี้นะ
ดีอ่ะ
บาดแผลปวดศีรษะ
บาดแผลก็ได้นี่ หลานเล่นกับแมว
อืม
แมวข่วนเข้า
ค่ะ
เนี่ยเอาไปทา
ครับ
เอ้ยไม่แสบ
ไม่แสบไม่อะไรเลยแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดพ่อรองปวดไหล่เคล็ดขัดยอกปวดเอว
เอา
ปวดเอวก็ได้แหมลงปวดขายังเอาได้แล้วเอวจะไม่เหลืออะไรโธ
ทาไปทาไปนะพ่อเนาะทาเอา
่
ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายเลยถ้าวันนี้ผมเวียนหัวเจ้าชาน่าจะทำให้ผมดีขึ้นไหม
ดีสิเอาเดี๋ยวเอาเงี้ยเอาไปดมเลยเอาไปดมเลย
ขอดมหน่อยพ่อ
เฮ้ยกลิ่นมันดีจริง
ไป นี่
เฮ้ย
พี่เห็นปะ
ไปดม
กลิ่น
กลิ่นไม่แก่เห็นปะ
ดีว่ะ
จริงๆจะบอกให้
จริง
พ่อขอโทษขอฝาหน่อยนะพ่อ
มัน น่าจะมาจากกลับบ้าน
เจ้ากลับ
พี่
กลับบ้าน
บ้านครับพ่อ
แล้วที่มันดีคืออะไรรู้ป่ะพี่สีมันไม่ติดเสื้อไง
นี่ ไม่มันซึม
พี่คำว่า
แล้วมันไม่
เคยใช้
ติดเสื้อไม่ร้อนผิว
เออ นั่นพ่อมีคนขโมยแล้วหนึ่ง
อันนี้ขวดเดียวพ่อ
มีคนขโมยแล้วหนึ่ง
พ่อมาคุยแซ่บโชว์อ่ะพ่อจะมีมาฝากพิธีกรแต่ตอนนี้ทางบ้านอยากรู้โปรโมชั่นอยากรู้เลยว่าแพงไหมพ่อ
ได้ โอ้โหตอนนี้น้ำมันนวดชาหน้าเนี่ยปกติราคาขวดละ890 บาทนะครับแต่โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ3แถม2 จากปกติราคา
อืม ค่ะ
4,450 บาท
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้รองมาเอง
ครับ
เอาไปเพียง999
อืม
บาทแต่แค่100 สายแรกนะฮะ
ว้าย
<laughs> ส่งฟรีทั่วประเทศ
ค่ะ
ปังที่สุดหยุดไม่อยู่โทรมาเลยครับ 021143393 หรือ Line @cs63 หรือสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับโอ้
อา
อ่ย่าลืมนะคุณผู้ชมว่าจะทาหรือนวดบนผิวกายปวดตรงไหนทาตรงนั้น
โห ทาตรงนั้นได้เลย
ยกเว้นปวดใจ
โอ้ยจ้าปวดใจก็ได้อยู่เอาไปดม
ปวดใจ ปวดใจ เอาไปกินเลยไปเอาไปกินเลย
<laughs> พ่อ
<laughs>
นี่
เหมาะให้กับซื้อให้ใครคนที่เรารักช่วงไหนบ้าง
สวนะดีที่สุดสวรุ่นพ่อต้องมีเพราะว่าพ่อบอกมาเลยนะเฮ้ยเองต้องมีนะเพราะว่าน้ำมันกัญชงชาหน้าเนี่ยสยบปวดในขวดเดียวนะ
ใช่ อืม เออ
โอ้ย สโลแกนดี
สยบปวดในขวดเดียวและเป็นสูตรผู้เฒ่าลืมไม่เท้า
เออ เออ
อ้าว จริงๆเพราะได้กับตัวเองไงเดินไปใส่บาตรเอาไม้นั่นไปเดี๋ยวนี้เอาไม้เท้าโยนทิ้งแล้วเดินปลอ
ค่ะ ไม่ต้องแล้วจ้ะ มันดีตรงที่อะไรรู้ป่ะพี่ ไม่แสบเลยจริง
ไม่แสบ
อ๋อเหรอ
นี่หนูทาอย่างนี้เลยนะแล้วก็ที่ดีคือเวลาผู้ใหญ่บางทีนวด
ไม่ร้อนใช่
เราปวดใช่ป่ะเราต้องมานั่งทาเรานวดอันนี้ไม่ต้องนวดไงเพราะว่า
อืม อืม
นี่
นวดจริงๆบางทีแทนที่จะปวดขาปวดนิ้วล็อกอีก่
ใช นี่อีกเบนนอนไม่หลับใช่ไหมลูกกวนมากผัวกวนมากอะไรเงี้ยบางทีเราง่วงนอนไม่หลับทาตั้งคอเนี่ย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ทาคอ
ดมโอ้โหกลิ่นหอมแป๊บเดียวหลับ
อืม
อ๋อเหรอ
เออ
เนี่ยเบนซ์ถ้าเกิดผัวกวนอยู่นะก็เนี่ยหยอดปากเลย
เอามาสามชุดเลยแล้วเลย
แต่ผัว ไม่ ผัวกวนเอาเคลี้ยงทั้งขวดเลย
ว้ายพ่ออ้าวพ่อลองขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งทีครับ
เอาโปรโมชั่นวันนี้นะครับฟังให้ดีนะครับ นี่ปกตินะครับซื้อ3แถม2จากราคาปกติ
อืม
4,450 บาท
ค่ะ
วันนี้5ขวดพิเศษเพียง 999 บาทแต่ให้แค่100สายแรกเท่านั้นนะครับส่งฟรีทั่วประเทศปังที่สุดหยุดไม่อยู่โทรเลยครับ
เลิศ
021143393 หรือ Line @cs63 หรือจะสแกน QR Code หน้าจอก็ได้นะครับ
อืม อืม
รับรองได้อย่าลังเลเปิดใจครับแล้วคุณจะรู้ว่าน้ำมันนวดกัญชงชาหน้าช่วยคุณได้จริงๆครับสิวรุ่นผมเนี่ยใช้กันหมดแทบทุกคนและเวลานี้
เล ศ
เบนพี่กำลังลองอยู่เนี่ยดูว่า
เฮ้ยพี่มันไม่แสบ
รอ
มันจะช่วยได้ไหมเรื่องปวดใจเนี่ย
<laughs> อย่า
จริงๆ
ย้ำอีกทีนะครับ
เอ้า 02
021143393 นะครับหรือ Line @cs63 พ่อตกลงซื้อ 3 แถม 2ในราคาเท่าไหร่พ่อ
ซื้อ 3 แถมไป2 เลย เอา999จาก999 บาทจากปกติ
999 บาท
4,450บาท
ครับ
ค่ะ
วันนี้พิเศษแต่ให้แค่100สายเท่านั้นนะ
รีบเลย
อย่าลืมนะครับอย่าดูเพลินโทรครับ 021143393 หรือจะ Line @cs63 ก็ได้เอาง่ายๆสแกน QR Code หน้าจอเลยก็ได้ครับส่งฟรี
จบเลย
เย
ทั่วประเทศ
้แต่แน่นอนถ้าคุณเป็นคนที่101สายโทรเข้ามาคุณจ่าย
จัดไป
4,400 เพราะฉะนั้น
4,450 แน่นอนฮะ
ด่วนเลย
รีบโทรแล้วกันนะครับ 021143393 หรือ Line @cs63 นั่นเองนะครับผม
3ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพ่อค่
พ่อขอบคุณมากครับพ่อ
ครับครับครับอย่า
ะ
อันนี้เก็บนะอันนี้เก็บนะ
ลืมนะ เอาไป เดี๋ยวให้เป็นขวดด้วย
ขอบคุณค่ะรักที่สุด
เอาพักกันสักครู่ช่วงหน้าครับเจอแต่ดีแพทพาวเวอร์แพทที่
อุ้ย
คุยแซ่บโชว์ครับ
เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ